มหาวิทยาลัยทักษิณกรรมการเทคนิคการแข่งขันฟุตบอลยูนิเวอร์ซิตี้ลีกนะครับ ตัวแทนในแต่ละอำเภอเพื่อไปเตะรอบสุดท้ายรอบซุปเปอร์ลีก แบบแยก ผู้อำนวยการ สำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยภาค 4 ผู้อำนวยการพันภพอุ่นเสียมนะครับ แล้วก็ขออนุญาตเลยครับท่านจะได้พูดถึงความพร้อมนะครับในเรื่องของซุปเปอร์ลีกนะครับแล้วก็ปัญหาอุปสรรคหลังจากที่ได้ฟัง จากได้เห็นจาก VTR เรียบร้อยแล้วขออนุญาตกราบเรียนเชิญครับท่านครับ
ขออนุญาตนะครับ เรียน ท่าน รองนิการนะครับ ท่านพิเชษนะครับ ท่านบริการประทีปแก้วประสิทธิ์จากสถานทิพย์นะครับท่านพิพัฒน์เสนาพิทักษ์กุลที่ปรึกษาสมาคม ท่านดร.เกษมจากม.ทักษิณนะครับหัวหน้างานของการกีฬาทั้งในส่วนของ งานบริหารในส่วนของงานศูนย์ฝึกงานวิทย์ผอ.การกีฬาทั้ง5จังหวัดและที่สำคัญก็คือ ในส่วนของ ผู้สอน ทุกทีมนะครับที่เข้ามาวันนี้แล้วก็รวมถึง สื่อมวลชนผมก่อนอื่นต้องขอขอบต้องใช้คำว่า ด้วยความรักความผูกพันกันจริงๆ ในส่วนของสื่อมวลชนที่ให้กับวงการของกีฬาจังหวัดสงขลานะครับใช้คำว่าจังหวัดสงขลาเลยนะครับแล้วก็รายการนี้ก็คงไม่ใช่รายการสงขลาอย่างเดียวก็เป็นในส่วนของ สื่อมวลชนในส่วนของกีฬาทั้ง5จังหวัด ฟุตบอล ซึ่งได้ดำเนินการ แข่งขันไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับก็ขอนำเรียนนะครับว่า โครงการนี้เป็นโครงการของรัฐบาล นะครับ โดยท่านพลเอกประยุทธ์ได้มอบหมายให้กับกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา คือท่านพิพัฒน์รัชกิจประการ ซึ่งเป็น รัฐมนตรีมอบงานให้กับท่านศิรภพดวงสอดศรีท่านศิรภพดวงสอดศรีเนี่ยเป็นคนปัตตานี นะครับเป็นคนปัตตานีแล้วก็ท่านมีความตั้งใจอย่างสูงที่จะ ให้การจัดฟุตบอล ยูทลีกU15เนี่ย เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจเพื่อที่จะ ในเรื่องของกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วสิ่งสำคัญที่ว่าภาพรวมขณะนี้เราเริ่มแข่งขันมาตั้งแต่วันที่9นะครับวันที่9ธันวาที่ผ่านมา เบื้องต้นเนี่ยเราคุยกันไว้ว่าเราจะแข่งขันในส่วนของตั้งแต่วันที่10ถึง20แต่ว่าในส่วนจังหวัดสงขลาเนี่ย จำนวนทีมเยอะ นะครับก็มาติดประชุมเราก็ได้ประชุมกันที่ณโรงแรมแบบนี้ครั้งที่แล้ว คัดเลือกระดับจังหวัดจะเริ่มตั้งแต่ในส่วนของวันที่9ถึง24นะครับขณะนี้การแข่งขันฟุตบอลU15 ปี มาจูจายาโบล่าเนี่ย มาจูจายาโบล่าทุกคนอาจจะยังไม่เข้าใจว่าเอ๊ะทำไมมาภาษามาลายูแล้วทำไมต้องมาใช้ มันเป็นการปรึกษากว่าจะได้มาซึ่งประโยคนี้ขึ้นมาเนี่ยก็เป็นการพูดคุยกันในส่วนของพี่น้อง5จังหวัดชายแดน พูดในเรื่องของความศรีวิไลความรุ่งเรืองความแสงสว่างของวงการกีฬา ศรีวิไลของวงการฟุตบอลทั้ง5จังหวัดชายแดนคือที่มาที่ไปของมาจูจาย่านะครับก็นำเรียนให้สื่อทุกท่านได้ทราบด้วยแล้วก็ในส่วนของแขกผู้มีเกียรติที่นั่งอยู่แล้วก็ในส่วนของทุกส่วน เมื่อกี้ผมลืมแนะนำอีกท่านหนึ่งนะครับก็คุณในส่วนของผู้แทนของในเรื่องนี้ด้วยครับน้องต้องครับได้โชว์ตัวนิดหนึ่งครับ ในคือผู้แทนจากของสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับวันนี้ชุดใหญ่ไม่ได้มาก็ส่งเจ้าที่น้องต้องมาแทนนะครับจังหวัด ต้องใช้ว่าความเข้มข้น ของกีฬารายการนี้เริ่มจากนักกีฬา นักกีฬามีความตื่นตัวเป็นอย่างยิ่งนักฟุตบอลมีการซ้อมกันมีการเตรียมตัวคัดเลือกตัวแต่ละจังหวัดเนี่ยแต่ละอำเภอมีการคัดเลือกตัวโดยเบื้องต้นเนี่ยได้มีการแถลงข่าวที่กรุงเทพขึ้นไปร่วมแถลงข่าว นะครับร่วมแถลงข่าวที่จะให้คำมั่นสัญญาว่าโครงการนี้จะเป็นโครงการที่เกิดประโยชน์กับเยาวชนกับพื้นที่จริงๆ ก็เลยเกิด ทุกจังหวัดตอนนี้ของการแข่งขันทั้ง4จังหวัดได้เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วไปร่วมในช่วงของ ในรอบหนึ่งนะครับก็ไปเริ่มในวันเปิดนะครับก็ได้ไปพบกับท่านสสด้วยซึ่งท่านเป็นน้องชายท่านรัฐมนตรีใช่ไหม เป็นน้องชายว่า ของจังหวัดสตูลนะครับ ของสตูลผมได้ไปร่วมพิธีเปิดด้วย มีท่านพิบูลรัชกิจประการนะครับ เป็นน้องชายของท่าน รัฐมนตรีกระทรวงการท่องเที่ยวกีฬาไปร่วมชมอยู่ด้วยมีผู้ว่าการจังหวัด ไปเป็นประธานในพิธีเปิด วันนั้นภาพบรรยากาศต้องยอมรับว่าดีมากๆตัวของผู้สอนแต่ละทีมที่จะสร้างทีมให้เกิดขึ้นในจังหวัดตัวเอง สร้างรายได้สร้างเศรษฐกิจในส่วนของผู้ตัดสินในส่วนของผู้สอน ก็เกิดภาพของมิติของการที่ว่าที่จะพัฒนาทั้งสิ้นเลย นะครับแล้วก็เสร็จไปเมื่อก็จะคงนำเรียนนะครับว่า ในส่วนของวันที่ในของจังหวัด สตูลนี่ใครได้แชมป์ นะครับแล้วสนามต่อไปนะครับที่ผมได้ไปติดตามของการจัดแข่งขันครั้งนี้ก็คือ สนามจังหวัดนราธิวาส ท่านก็ใช้คำว่า กระอืดกระอือรืออะไรต่างๆของแกแบบนี้ว่าทุกคนมีความพร้อมที่จะจัดแข่งขันแล้วก็ภาพของความประทับใจของจังหวัดนราธิวาสก็เกิดขึ้นจริงๆ ทุกแมตช์การแข่งขันคนเยอะคนเต็มตลอด คนนราธิวาสก็มีโค้ชมาด้วยนะครับเดี๋ยวอาจจะได้ ก็สุดท้ายตัดสินใจมาดูคู่ชิงที่จังหวัดปัตตานีผอ.ปวานิสาใช่ไหมครับผอ. ปวานิสามาก่อนผมเรียกผอ.ปราณีตลอดก็เลยเป็นต้องถามว่าย้ำอย่าว่ารู้จักลูกน้องอีกนะครับ ก็คือผอ.ปวานิสาก็ดูแล นะครับเราโชคดีก็คือท่านศิรภพดวงสอดศรี นะครับท่านได้อยู่ในพื้นที่แล้วท่านไปร่วมในพิธีเปิดที่สำคัญวันนั้นอีกท่านราชิต นะครับท่านผู้ว่าการจังหวัด ก็อยู่ร่วมในพิธีปิดวันนั้นด้วย บรรยากาศของจังหวัดปัตตานีก็เกมกันหมดทุกอย่างแล้วสำหรับวงการนี้การแข่งขันรายการนี้มาจูจาย่าบูล่านะครับ ก็จบไปอีกหนึ่งสนามหนึ่งก็อำเภอยะหริ่ง อำเภอยะหริ่งได้เป็นตัวแทนนะครับ หลังจากนั้นก็ได้สอบถามผอ.สิงห์ผอ.สิงห์นี่จะแข่งช่วง เวลาบ่ายสาม 2:30 คือปัตตานีเป็นคู่ชิง นะครับปัตตานีคู่ชิงบ่าย2 โมงแข่งขันได้ไหมก็เกิดเหตุการณ์บางส่วนเนี่ยผอ.สิงห์ก็จะเล่าให้ฟังนะครับก็อำเภอเมืองก็ได้นี่คือสี่จังหวัดที่ได้ตัวแทนแล้วอำเภอเมือง3ใช่ไหมครับ อำเภอเมือง3แล้วก็ในส่วนของยะหริ่งหนึ่งอำเภอที่เข้ามานะครับอันนี้ที่ตบท้ายที่อยู่ท้ายเพราะว่าท่านผู้ว่าการจังหวัดท่านจรวัฒน์เกลี้ยงเกลา ท่านก็ให้เกียรติเป็นประธานในวันพิธีเปิดนะครับแล้วก็ในส่วนของนายกสมาคมกีฬาคณะกรรมการบริหารสมาคมหลายท่านก็ไปร่วมหัวหน้าส่วนราชการต่างๆเราสงขลาเราโชคดีได้แข่งสนามติน สนามตินเป็นสนามที่แข่งฟุตบอลU23 เด็กได้สัมผัสกับสนามต่างๆนะครับแล้วก็นี้ก็จะเป็นรอบ8ทีมไหมครับ รอบ8ทีมนะครับรอบ8ทีมแล้วก็วันที่23ก็รอบรองชนะเลิศ24เราก็จะรู้ว่า ทีมไหน ได้เป็นตัวแทนทีมสุดท้ายของ5จังหวัด แล้วความมันต่างๆก็เกิดขึ้นใน5จังหวัดนะครับแต่ว่าจะเกิดขึ้นอะไรแล้วแต่นะครับก็นำเรียนเบื้องต้นนะครับว่าสถานการณ์ตอนนี้ทุกคนคงจะทราบอยู่ ของ ไวรัสเชื้อโควิด -19 เขาบอกว่า สายพันธุ์ใหม่อีก เริ่มย่างกลายเข้ามาแต่ละจังหวัดแต่ละจังหวัดแล้วแต่รายการนี้มาตรการของโควิดมาตรการการป้องกัน ก็ขอผมคุยกับทางบริษัทออแกไนซ์นะครับที่รับผิดชอบก็ขอให้เข้ม แล้วก็ขอให้การกีฬาทั้ง5จังหวัดได้ช่วยดูแลทางบริษัทเพื่อมา support ให้กับผอ.จังหวัดทั้ง5จังหวัดเพื่อประสานกับทางสาธารณสุข นะครับแล้วก็ในส่วนของผู้ว่าการจังหวัดก็คงไม่พ้นท่านผู้ว่าการจังหวัดที่ต้องเป็นแม่งานหลักในเรื่องของการจัดรอบซุปเปอร์ลีก นะครับ ต่อจากนั้นนะครับในเรื่องของรอบซุปเปอร์ลีกเป็นวันที่เราจะต้อง ทราบ4ทีมแล้ว วันนี้เราก็ต้องประกบคู่5ทีม5ทีมตอนนี้คือจะเริ่มแข่งขันวันแรกไปจบวันที่30 มกราคม นรา ปัตตานีสตูลยะลา4ทีมนี้ ส่วนสงขลาเราก็คุยมติไว้ก่อนแล้วนะครับว่าขอมติเมื่อประชุมครั้งก่อนที่โรงแรมแห่งนี้โดยท่านศิรภพมาเป็นประธานว่าขอสงขลาอยู่ในแมตช์ที่2นะครับอยู่ในแมตช์ที่2ของ รอบซุปเปอร์ลีกก็คือวันที่2 มกรา นะครับของรอบซุปเปอร์ลีกของคณะกรรมการแข่งขันชุดนี้ในส่วนของคณะผู้บริหารที่อยู่ด้านหน้าก็จะเป็นในส่วนหนึ่งคอยเป็นกำลังใจกับพี่เลี้ยงคอยเป็นช่วยเหลือในการจัดฟุตบอล มาจูจาร่าทั้งสิ้นทั้ง5คนนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของพี่อาคมนครวงศ์นามภาค พี่อาคมนครวงศ์จะเป็นผู้ประสานในนามภาคแล้วก็จะมีคุณรักพล เรนุกูลซึ่งเป็นกลายเป็นความจริงคนนี้นะครับตำแหน่งเป็นนายกสมาคมบิลเลียด ภาคใต้เนี่ยก็จะมีป้ายใหญ่ ขึ้นโชว์ ทุกจังหวัด อีกครั้งหนึ่ง นะครับท่านลองดูป้าย ที่ไวนิลที่ขึ้นด้านหน้านี่ครับ อันนี้คือทำจากครั้งแรกเช่นกัน แต่ว่าเราใช้ ไวนิลเพิ่มเติมเข้าไป ป้ายทุกจังหวัดมีอยู่แล้วนะครับป้ายทุกจังหวัดมีอยู่แล้วเพียงแต่ท่านไปคุยกับร้านไวนิลเพิ่มเติมเข้ามาแล้วเราก็สามารถติดตั้งได้เลยโดยที่เราไม่ต้องเปลืองงบประมาณเพิ่มเติมเราเสียเล็กน้อยแค่นั้นเองนะครับเมื่อก่อนป้ายไม่มีตัวนี้นะครับไม่มี นะครับ ก็ในส่วนของผมเบื้องต้นก็คือความพร้อมรอบซุปเปอร์ลีกกับทางจังหวัดทุกจังหวัดได้แจ้งต่อที่ประชุมนะครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณท่าน ผู้อำนวยการภาค 4 นะครับท่านพันภพอุ่นเสียมนะครับท่านได้พูดคุย
คืออยากได้เป็นโปรแกรมที่ออกมาชัดเจนนะคะเพื่อไปประสานกับทางกองการศึกษาของอบจอีกครั้งหนึ่งอะค่ะก็อยากให้น้องๆเนี่ยได้รู้สึกภูมิใจแล้วก็แบบได้เตะในสนามเรนโบว์เนื่องจากว่าเป็นสนามที่ใช้ในลีกอาชีพอะค่ะเพื่อเป็นแบบ แรงกระตุ้นแล้วก็แบบสร้างความภูมิใจในการที่จะพัฒนาตัวเองเป็นนักกีฬาฟุตบอลอาชีพในอนาคต
ตัวแทนจากจังหวัดปัตตานีนะครับในแต่ละอำเภอผลสรุปก็คืออำเภอยะหริ่งนะครับ ลำดับต่อไปนะครับขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการจังหวัดสตูลครับผู้อำนวยการชาลีรัศมีครับ
ครับ กราบเรียนท่านผู้อำนวยการสำนักงานกกตภาค 4นะครับผอ.ขอท่านแขกผู้มีเกียรติผู้จัดการทีมผู้ฝึกสอนแล้วก็ผู้สื่อข่าวครับแล้วก็ ผู้ร่วมแถลงข่าวทุกท่านนะครับ ในส่วนของจังหวัดสตูลนะครับ ก็คงจะไม่มีปัญหานะครับเพราะว่า เรารีบจัด
ขึ้นวันสุดท้ายนัดชิงที่ว่าท่านผอเล็กก็ให้ความกรุณาไปดูแลแก้ปัญหาคือปัญหาน้ำท่วมสนาม ก็สุดท้ายแล้วเนี่ย ก็ช่วยกันก็ระบายน้ำทันนะครับก็สนามกีฬาของมหาวิทยาลัยกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตยะลานะครับก็ในความพร้อมของจังหวัดยะลาเนี่ย สนามที่
เรียนท่านผอภาคนะครับแล้วก็ แขกผู้มีเกียรตินะครับสื่อมวลชนแล้วก็ทุกท่านนะครับที่นั่ง อยู่ณห้องนี้นะครับ ผมพิทักษ์สุวรรณวงศ์นะครับในฐานะเลขานุการจัดการแข่งขันแล้วก็เป็นตัวแทนท่านผอ.สุเมธวันนี้ท่านมีภารกิจนะครับ ซึ่งผมก็นำเรียนว่าในสงขลาเนี่ย กีฬาฟุตบอลเยาวชน สู่อาชีพนะครับฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันต้องเป็นเครื่องการันตีให้กับ บุคลากรทางการกีฬาทั้งนักกีฬาทั้งโค้ชนะครับจะต้องมีคำตอบในเรื่องของความยั่งยืนนะครับแม้รัฐบาลยังไงก็แล้วแต่นะครับแต่ผมว่าในเรื่องของการกีฬาต้องฝากท่านผอ.นะครับว่าต้องให้ชัดเจนแล้วก็มีความเตรียมความพร้อมในเรื่องของไทม์ไลน์ในเรื่องเวลากีฬาถ้าไม่มีการเตรียมตัวในเรื่อง มาตรฐานในเรื่องของความสามารถของนักกีฬานะครับก็ขอเรียนยืนยันนะครับสงขลาเชิญชมและเชียร์ในวันชิงชนะเลิศนะครับวันที่ 24 ที่สนามกีฬาติณสูลานนท์เราชิงบ่าย 4 โมงตอนนี้ยังไม่ทราบนะครับว่าใครได้ชิงนะครับก็ขอเรียนเชิญทุกท่านครับขอขอบคุณครับ
สู่อาชีพอยู่15 ปีหรือว่ามาจูจาย่านะครับ ต้องถามว่า มันก็ยากนะ มันก็ยากนะที่ว่าถามว่าคำว่ายั่งยืนเนี่ย คือโครงการนี้เนี่ยมันเป็นโครงการเร่งด่วนที่อยู่ปลายปี 63 นะครับ ท่านศิลภพท่านก็บอกว่า ดึงเข้ามาแผนปี 64 ให้ได้ รีบดำเนินการให้จัดปี 64 เราก็ได้มาซึ่งโครงการตัวนี้ แล้วผมก็ถามกับท่านว่าที่ปัตตานีนะครับว่า ท่านที่ปรึกษาครับ โครงการมาจูจาย่าฟุตบอลอยู่ 15 ปีเนี่ยถ้าผมยังอยู่ นะครับ ถ้าผมยังอยู่ โครงการนี้เป็นโครงการไม่ใช่ภาคเอกชนนะครับ ส่วนของกัตเนี่ยเป็นเอกชนผสมกับ ในส่วนของ สมาคม นะครับ โดยให้การกีฬาเข้ามาช่วยสนามบอลกัตนะครับ แต่ว่าอันนี้ เพียงแต่ว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยพอผลพวงของการจัดฟุตบอลซุปเปอร์ลีก เสร็จวันที่ 30 เราก็จะรู้ว่าใครได้แชมป์ นะครับ แล้วหลังจากนั้นทีมอันดับ 1 2 ของรอบซุปเปอร์ลีกเนี่ย อันดับ 1 อันดับที่ซุปเปอร์แชมป์ในกำหนดว่าเป็นวันที่ 13 กุมภา ที่ จังหวัดปัตตานีสนามเรนโบว์สเตเดียม นะครับเราเอาอันดับที่ 3 ที่ 4 มาชิงอันดับที่ 3 ด้วย นะครับ 1 2 3 4 ของรอบซุปเปอร์ลีก ก็จะเป็นเข้าไปแข่งขันในรอบซุปเปอร์แชมป์ทุกคนก็หวังนะครับว่าโครงการนี้จะอยู่ต่อเพราะมันดีจริงๆมันเข้าลึกถึงเยาวชนเข้าลึกถึงผู้สอนเข้าลึกผู้ตัดสินเข้าลึกถึงวงการกีฬาทั้งหมดเลย มันเกิดกระตุ้นในเรื่องของเศรษฐกิจต่างๆครบวงจรหมด อยากมาดูแลได้เต็มที่แต่พอระดับ ไทยลีกที่หนึ่งอย่างนี้ท่านประสานไปสาร
ครับผม
นั่นคือต้องระบบมืออาชีพจริงๆแต่ระบบฐานรากฐานล่างเนี่ยผมมองว่ายังไงก็ต้องเป็นในส่วนของหน่วยงานของรัฐ มันสามารถขยับขับเคลื่อนสามารถใส่ใจคนเข้าไปดูตามจุดต่างๆที่เราจะต้องดำเนินการต่อไปนะครับ ท่านใดมีอะไรสอบถามไหมครับเดี๋ยวผมจะขอไปในส่วนของนี่คือเรื่องของการแถลงข่าวโดยภาพรวม นะครับตอนนี้เราก็จบแล้ว